อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะทุกคนอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี ขณะนี้เป็นเวลา ตี 5:30แล้วพี่น้อง ตี 5:30แต่ว่าก็แจ้งแล้ว มาเลาะเบิ่งสวนผัก ไม่มีอะไรคือเก่าแล้วพี่น้องเพราะว่า บ่หอยทากกินเบิด เฮ็ดจั่งใดก็มาใหม่เฮ็ดจั่งใดก็มาใหม่ ชุดเก่าตายไปชุดใหม่ก็มา ดกหญ้าดกหญ้า ต้นโสมไทย โสมไทยที่ช่องคุณโมเพิ่นให้มา งามเนาะพี่น้องนี่ แตกยอดขึ้นงามงาม ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกพี่น้องข้อยเห็นมันเก็บยอด ไปลวกไปอิหยังไปเฮ็ดอิหยังกินข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อแต่ว่าคันใหญ่พู้นล่ะจั่งสิลอง เอาไปเฮ็ดเมนูที่เพิ่นนั่น เพิ่นเอาไปเก็บยอดเพิ่นไปลวกจิ้มน้ำพริกบ่เพิ่นว่า ถ้าจำบ่ผิดนะ คลิปนี้สิบ่ใส่เสียงเพลงเสียงหยังเด้อพี่น้องสิมีแต่เสียงข้อย กับเสียงธรรมชาตินี่ล่ะจ้าโอ้ยแม่คอน แม่คอน อ้าวกับแก่ตัวบุญคือไปอยู่ทางบุญเนาะบัด เอ้า ต้นกระชายเอามาอันนี้ไว้อีหลินมาเกิดอีหลีตัวเนี่ย เอาหัวเพิ่นมาปลูกไว้ปักว่าซั่นโอ้ยเนาะเออปักกับปลูกกันเดียวกันล่ะเนาะ ใส่ได้คือกันนั่นล่ะ เกิดเป็นต้นอีหลีเนี่ยต้นโหระพาบังอยู่ แนมบ่เห็นบัดนี้ไปซูนเพิ่นได้กลิ่นหอมๆ เกิดอีหลี นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย เริ่มใหญ่แล้วต้นบักหุ่งก็ได้ ถืกฝน ถืกฝนกำลังงามพี่น้อง รอเบิ่งกอไผ่กอนี้กันนะ ฝนตกใส่บ่มีหน่อบ่น้อ กอไผ่กออยู่หน้าเฮือน พ่อใหญ่อ้วนว่ามันอั่น อั่งว่าซั่นว่า ว่าสิให้คนมาตัดอันนี้มันออก มันก็บ่ได้ตัด บักพร้าวต้นนี้ก็เป็นบักพร้าวหลอดเด้นี่พี่น้อง บ่เป็นหน่วยจักเทื่อ ว่าสิตัดก็เหลือโตนคิดฮอดแม่ใหญ่เฒ่า มูลแม่ใหญ่เฒ่า แม่ใหญ่เฒ่าเพิ่นมาปลูกไว้ให้ ปลูกแล้วแล้วบ่เป็นหน่วยซ้ำแม่ใหญ่เฒ่าเอ้ย บ่ทันได้กินหน่วยจักเทื่อ จนว่าต้นสูงบักอย่างคักหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้กินหน่วย เอ้า ไสล่ะ เอ้า นั่นเด้ อ๋อ มันเพิ่งเกิดพี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ เห็นบ่ หมู่เจ้านี่เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ โอ้ย ใกล้โพด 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 ตาลาย โอ้ยเนาะ หาสัว หาสัวกล้องนี่ นี่ นี่ มีอยู่ มีอยู่ เพิ่งเกิด แต่ว่าสนทางบุญสิมีบ่บุนี่ เอา นั่นเด้ นั่นเด้ หน่อน้อยๆ หนึ่ง โอ้ย เพิ่นกำลังเกิดพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเกิดหลายๆ ซะก่อน จั่งสิมาสับไปแกง ไปซุป ไปหยังก็ว่ากันไป คิดอยากกินซุปหน่อไม้สดอยู่ บ่ได้กินโดนละ หน่อไม้สดไปซุปเอาแหม โอ้ยเนาะ จักสดจักซุป จักซุปจักสดละ รั่วลิ้น งึดหลาย คือบ่สุกจักเทื่อบุนี่พี่น้อง ตาตี่คักล่ะ ไปแล้วบัดนี้ พาหมู่เจ้าตื่นยามมื้อเช้ามาฟังเสียงนกเสียงกา เสียงนกเขา เสียงนกกระปูด เสียงจิปาถะนก มาลานำกันด้วยบัก บักมี่ ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลีอีหลอ ขอบคุณกะด้อกะเดี้ย ถือซะว่าฟังคลายเครียดเด้อพี่น้องคลิปนี้ ตื่นมายามมื้อเช้าอากาศก็ดีดี ข้อยมักตื่นเช้าๆ มานั่งฟังเสียงนกเสียงนั่นเสียงนี่ มันดีอีหลีเด้อพี่น้อง มันสุดยอดอีหลีจ้ะ